ไปครับ
นะคะตรงนี้ถ้าไม่ได้เอ่ยนามท่านดิฉันขออภัยนะคะเพราะว่าสายตายาวบ้างสั้นบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะฝนธนสุนธรจากค่าย Music D Entertainment ค่ะ ฝนมีอัลบั้มชุดใหม่มาฝากแล้วนะคะ นั่นก็คือ
ค่ะแล้วตรงนี้ก็มีท่านอาจารย์ของเรานะคะมาถึงแล้วหลายๆท่านด้วยกันนะคะ
อัลบั้มชุด ดอกไม้จากใจฝนนะคะจะเป็นการรวบรวมเพลง
ได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะรับน้ำชากาแฟนะคะก็ตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ
เก่าๆของดอกไม้ป่านะคะทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง
ด้านในดิฉันเห็นแล้วนะคะมีช่างภาพสื่อมวลชนนะคะได้ทำหน้าที่ของท่านในการที่จะแถลงข่าว
จะมีทั้ง กระต่ายกับเต่า ทุยใจดำชมไพรในฝันนะคะแล้วก็มีเพลงช้าๆซึ้งๆเยอะแยะมากมายเลย
สื่อข่าวออกไปนะคะว่างานวันเกิดของสมาคมนี้มีอะไรกันบ้าง
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะวันนี้จะเป็นการแถลงข่าวในเรื่องของงานพระราชทานรางวัลเทพทองประจำปีพุทธศักราช
ใครที่อยากสัมผัสว่า ดอกไม้จากใจฝนเนี่ย จะ สวยสดงดงามขนาดไหนจะ หอมขนาดไหน หรือว่าจะงดงามขนาดไหนต้องคอยติดตามนะคะ
2558 ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่เป็นผู้รับพระราชทานรางวัลในครั้งนี้ด้วยรวมถึงทุกท่านที่
ก็ ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยฝากไว้ด้วยนะคะ
ทำไมถึงเลือกเพลงของดอกไม้ป่ามาทำใหม่อะครับ
มีส่วนร่วมทำให้งานสื่อสารมวลชนของเราเป็นไปอย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพ
มีความรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ แล้วก็เป็นเพลงที่อยู่ในใจฝนตั้งแต่เด็กๆแล้วเหมือนกันนะคะ
ที่ผ่านมาทุกๆคนเลยนะคะ
ซึ่งฝนเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคิดถึงเพราะว่ายังไม่มีการนำเพลงของดอกไม้ป่ามาร้องใหม่อีกเลยนะคะ
ดิฉันนะคะในนามของผู้แทนของสมาคมนะคะในนามของลูกศิษย์ของสมาคมคนหนึ่งแล้วก็ในนามของกรรมการก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่าน
ก็เลยมีความรู้สึกว่า นี่แหละ คือ
นะคะแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะถ้าดื่มและทานกาแฟกันเรียบร้อยแล้วด้านในเลยมีที่ว่างเยอะเลยนะคะไม่จำเป็นต้องมาแออัดยัดเยียดอยู่ด้านนอกนะคะเข้าไปนั่งรอด้านในได้เลยแล้วเดี๋ยวสักครู่
ดอกไม้จากแทนใจฝนจริงๆแล้วก็อยากจะมอบ สิ่งนี้ให้กับแฟนๆที่ คิดถึงดอกไม้ป่าด้วยนะคะ และฝนเชื่อแน่นอนว่า เด็กๆก็ต้องชอบผู้ใหญ่ก็ต้องชอบค่ะ
พอนึกจำชื่อเพลงออกไหมครับมีเพลงอะไรบ้างเพลง
นะคะพระคุณเจ้ามาถึงแล้วเราจะได้ร่วมงานบุญใหญ่ด้วยกันค่ะ
ค่ะก็จะมีกระต่ายกับเต่านะคะ ชมไพรในฝันนะคะ สัตว์โลกผู้น่ารัก ทุยใจดำ แล้วก็มีเพลงรักดอกไม้ป่า แล้วก็มีเพลงช้าๆอีกหนึ่งเพลงที่อยากนำเสนอ นั่นก็คือเพลงช้ำนะคะ เป็นเพลงที่ช้ำมากๆเลย แล้วก็ฝนร้องแบบเกือบร้องไห้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ฟังกันจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นเพลงจากดอกไม้ป่าทั้งหมดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะ